นะครับพอดีลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ถามว่าปรี่คอสตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้กับ power ตัวเดียวได้ไหม ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้นะก็จะมาอัปเดตสถานะนะครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับมา ตอบคำถามลูกค้านะครับพอดีลูกค้าถามมาเยอะนะครับ ถามว่าปรี่คอสตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้กับ power ตัวเดียวได้ไหม สำหรับท่านที่มี power ตัวเดียวนะครับ ถ้าเกิดมีครบก็แนะนำให้เล่นแบบสามทางนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำคลิปอธิบายให้ ให้ดูเบื้องต้นนะครับ แล้วก็ จะมาแจ้งถึงเรื่อง ปรี่คอสนะวันนี้มีของนะครับ มีของพร้อมส่งนะครับ อันนี้ก็ทำสต็อกไว้นะครับ ลูกค้าท่านไหนต้องการก็ สามารถโทรมาแล้วก็แจ้งที่อยู่ผมจัดส่งให้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ มีอยู่ประมาณ อ่าประมาณเกือบสิบตัวนะครับ ที่ทำสต็อกไว้นะครับ แล้วก็มันจะมีแปลกๆนะครับนี่นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่ง พิเศษมานะครับ อันนี้ไฟแบบแดงลวดนะครับ นี่ครับ แดงแล้วก็เหลืองแล้วก็แดงนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ สั่งได้เลยนะครับ สำหรับไฟนะครับ แต่ว่าอันนี้ที่ผมทำสต็อกไว้ก็จะเป็นไฟมาตรฐานนะครับ ก็จะมีน้ำเงิน น้ำเงินเหลืองแดงนะครับสามสี แล้วก็อาจจะมีน้ำเงิน เขียว เหลืองแดงนะครับ ที่ผมทำสต็อกไว้นะก็เป็นมาตรฐานเลยนะครับ ยังไม่ได้ มีไฟแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไฟแบบนี้ก็ต้องสั่งเอานะครับ ตัวนี้มันเป็นปรี่คอสที่ว่าตัวที่ผม อัปเกรดอะไรขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แนวเสียงก็ตกแต่งบ้าง นิดหน่อยนะครับ ก็เอาจาก คำติชมของลูกค้านะครับ มาปรับปรุงงานนะครับ ส่วนในเรื่องเสียงนะครับ ก็อาจจะแล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าถามผมก็ถือว่ามันก็ใช้ได้นะครับ เสียงนะครับ จะว่าดีเลยก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ลูกค้าต้องลองเองนะครับ ภายในนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับปรี่คอสตัวใหม่นะครับ นี่ ภายในเป็นแบบนี้เลยนะครับ ใช้สายแพรนะครับ เดินระบบชุด เอาพุทข้างหลังนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ
ทีมงานนุอินเตอร์ซาวด์
อันนี้ก็จะเป็น power amp นะครับ เอส พันสอง นะครับ อันนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ก็ยังมี สองพันสี่ร้อย มี ห้าพัน นะครับ เดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนะครับ เอส พันสอง นะครับ ตัวนี้ราคา แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นโวลต์แอมป์นะครับ ก็บวกเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าตัว แปดพันห้าร้อย บาทปกติ ผมจะทำเป็นโวลต์ธรรมดานะครับ ถ้าโวลต์แอมป์มันจะแพงนะครับ แพงครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แพงกว่ากันเยอะเลยนะครับ โวลต์แอมป์ก็ประมาณประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับ ถ้าโวลต์ธรรมดาก็อยู่ ร้อยกว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ สั่งได้นะครับ ก็ปรี่คอสที่สต็อกนะครับ ก็จะเป็นไฟสามแถวแบบนี้เลยนะครับ นี่มีสวิตช์ boost ทั้งหมดเลยนะครับ ที่ผมทำสต็อกเป็นรุ่นนี้รุ่นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีไฟสองแถวนะครับ อันนี้ราคา สามพันเก้าร้อย รวดนะครับ พร้อมส่ง ถ้าเก็บปลายทางนะครับ ผมขอบวกเพิ่มตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ลืมบอกไป <laughs> อ่ะนะครับ มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการต่อ power หนึ่งตัวนะครับ ผมจะทำซีกนี้เป็นกลางแหลมนะครับ ตู้กลางแหลมผมเป็นแบบเสียงรวมนะครับ คือลำโพงกลางกับแหลมมันถึงกันนะครับ ซีกนี้ผมจะทำเป็นอ่าเบสนะครับ ผมจะใช้ปีคอร์สตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยนะครับ ผมจะต่อแบบนี้นะครับ นี่นะ อันนี้เป็นสายลำโพงกลางแหลมนะครับ จ้ำรวมกันนะครับลำโพงกลางแหลม แล้วก็ลำโพงเบสผมจะแยกนะครับ นี่แยกแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณ Input นะครับ ที่จะมาเข้าหลังปีคอร์สนะ เดี๋ยวผมจะไล่อีกทีหนึ่งนะครับ มาดูข้างหลังปีเลยนะครับ นี่นะครับ ผมจะต่อแค่ข้าง R ข้างเดียวนะครับ นี่นะครับ คือถ้าเรามี power ตัวเดียวนะครับ ข้าง L ไม่ต้องต่อก็ได้นะครับ เราเล่นแค่ข้าง R ก็ได้นะครับ นี่ ถ้าเกิดเรามี power ครบ เราก็ต่อทั้งสองข้างเลยนะครับ อันนี้คือเล่นแบบสองทางนะครับ power ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ สายสัญญาณที่มาจาก power amp ข้างที่เราทำกลางแหลมนะครับ นี่ก็จะเป็นเส้นนี้ แล้วก็ไล่มาเลยปึ๊บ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 ไล่มา สายมันจะยาวหน่อยนะครับ <laughs> นี่ ไล่มาปุ๊บเราก็มาเสียบนี่ เสียบตรงช่องเสียงกลางนะครับ นี่นะ อ่ะเบสเราถอดออกก่อนนะครับ นี่เสียบตรงช่องเสียงกลางเลยนะครับ แหลมไม่ต้องเสียบนะครับ ปล่อยไว้มันจะต่อให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอ้ มันก็อาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมถ่ายด้วยอธิบายด้วยนะครับ ถ่ายคนเดียวนะครับ ทีนี้เราต่อแบบนี้แล้วนะครับ อันนี้คือข้างเดียวนะครับ ถ้าเกิดมี power อีกตัวหนึ่ง เรามีทั้ง แอล อาร์ เลยแต่เล่นแบบสองทางเราก็ต่อ ให้ครบเลยนะครับ ทั้ง L ทั้ง R นะครับ อ่าทีนี้มาเรื่องเบสบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น สัญญาณที่มาจาก หลัง power ข้างเบสนะครับ ก็ไล่มาปึ๊บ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 นี่เส้นนี้นะครับ นะสายโคตรยาวเลยนะครับ <laughs> นี่นะครับ เราก็เสียบ เข้าช่องเบส ข้าง R เหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับ เมื่อเราต่อตรงนี้ ครบหมดแล้วนะครับ ข้างนี้นะครับก็จะเป็นสัญญาณเข้านะครับ Input ที่มาจากเครื่องเล่นเรานะครับ มาจากโน้ตบุ๊กหรือว่าโทรศัพท์นะครับ อันนี้ผมก็จะมาเข้าโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ อ่าโทรศัพท์นะครับก็มีส่วนนะครับ ที่ทำให้เสียงใสนะครับ เสียงชัดนะครับ อ่าอย่างใครที่มียี่ห้ออื่นอยู่แล้วนะครับ ก็ลอง ลองใช้พวก Samsung หรือว่า iPhone ดูนะครับ เสียงมันจะชัดจะใสนะครับ อันนี้คือให้แนะนำให้ลองเบื้องต้นนะครับ ผมไม่ได้ไม่ได้เชียร์ ยี่ห้อนี้นะครับ คล้ายๆว่า ผมลองเทียบดูนะครับ มันมันมันเครื่องนี้มันจะใสกว่านะครับ ก็จะเป็น iPhone หรือว่า อ่า Samsung นะครับ ที่ทำให้เสียงใสนะครับ หรือท่านไหนที่มีโน้ตบุ๊กนะครับ ก็ลองได้นะครับ ลองเทียบกันได้นะครับ ผมว่าตัวนี้ เสียงใสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเสียงกันนะครับ ว่ามันดังจริงหรือเปล่าต่อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต เปิด power ก่อนนะครับ อ่ะผมก็จะเร่ง อันนี้ กลางแหลมนะครับ อันนี้เป็นซับเบส ก็อาจจะเปิดแรงไม่ได้นะครับ อันนี้ผม เปิดเบื้องต้นให้ดูนะครับ ว่ามันใช้งานได้จริงนะครับ แบบนี้ อ่ะเดี๋ยวขอเปิดเพลงก่อน เอาเป็นอันนี้ดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงนี้นะครับก็มัน รู้สึกว่าเรื่องเพลงนะครับ เป็นเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่าผมทำคลิปแล้ว มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ถ้าติดลิขสิทธิ์ปุ๊บ ผมก็จะเปิดสร้างรายได้ในในช่อง YouTube ไม่ได้นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจนะครับทำไมผมถึงได้เปิดแต่เพลงแนวนี้นะครับ จริงๆก็อยากจะเปิดลูกทุ่งแบบหวานๆใสๆให้ฟังนะครับ แต่มันก็ทำไม่ได้นะครับ อันนี้เข้าใจนะครับ <laughs> ทุกท่านอาจจะเห็นคลิปนะครับ เวลาที่เข้าไปดูคลิปผมทำไมมันมีโฆษณาขึ้นนะครับ อันนั้นคือ อ่าเป็นโฆษณาที่ทำให้ผมมีรายได้นะครับ ก็คือส่วนหนึ่งก็คือผม ทำรายได้จาก YouTube นะครับ ช่วงนี้ก็ได้น้อยมากนะครับ ก็ทำไปนะครับ <laughs> ก็ถ้าอยาก ให้ผมมีรายได้เยอะๆก็อย่ากดข้ามโฆษณาแล้วกันนะครับ <laughs> หยอกๆนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ เดี๋ยวลองอันนี้ผมใช้ตัวนี้อยู่นะครับ มาเดี๋ยวลองกันดูนะครับ เริ่มแรกนะครับ ปรี่คอร์สตัวนี้ถ้าเกิดเราใช้งานนะครับ เราสมมติอันนี้เราแฟลชไว้กลางหมดแล้วนะครับ เราก็เร่ง master ก่อนไว้ประมาณสักนี่ ประมาณสักแปดเก้าโมงนะครับ นี่ไฟมันวิ่งแล้วนะครับ พอไฟมันวิ่งปุ๊บ ทีนี้เราก็มาเร่งเสียงแหลม นั่นเห็นไหมนะครับ ดังแล้วนะครับ แหลมถ้าเกิดชอบซิปก็ลดอย่างนี้นะครับ ถ้าชอบหยาบก็เอาขึ้นนะครับเนี่ยมันจะออกหยาบๆนะครับ ส่วนผมชอบแนวซิปๆนะครับผมก็ลดลง เสียงกลางนะครับ นี่ ถ้าเกิดชอบกลางใหญ่ บิดให้จมเลยครับ แต่ถ้าท่านไหนที่ชอบกลางแบบ ใสๆเล็กๆนะครับ ก็ลดลง นะครับนี่มันจะได้แนวพุ่งๆหน่อยนะครับ ก็อันนี้ก็เสียงกลางผมปรับแต่ง รู้สึกว่ามัน พุ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ เนี่ยคืออันนี้คือเสียงกลางแหลมรวมนะครับ ถามว่ามันแยกขาดไหมมันก็อาจจะมีปนบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่มันก็ เนี่ยถือว่าแยกได้ดีอยู่นะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมลองลดแหลมนะ เห็นไหมครับ อ่าผมเปิดแหลม เนี่ย ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ <laughs>
D J New Ultra Remix.
เนี่ยด้านหลัง ไม่ได้ต่อไอ้แถวล่างผมไม่ได้ต่อนะ เนี่ยต่อแค่นี้นะครับ เนี่ยก็มาเข้า power แค่ตัวเดียวเอง เนี่ย อ่าเดี๋ยวลองเสียงเบสบ้างอาจจะไม่ได้ยินนะครับเสียงเบสเพราะว่า มันเปิดแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ ตู้ที่ผมลอง เนี่ย ไม่รู้อะไรเป็นอะไรเต็มไปหมด <laughs> เนี่ย เป็นกระแทกข้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกรณีที่ต่อ power ตัวเดียว นะครับ สำหรับท่านที่มี power แท่นเดียวแล้วอยากใช้ ทั้งสามเสียงนะครับเบสกลางแหลมก็คือมันก็คือเล่นแบบสองทางนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่ามันแยกได้นะครับแยก กลางแหลมได้นะครับเราก็ปรับความถี่ได้อยู่นะครับนี่ความถี่กลางแหลมมันก็คล้ายๆแบบว่า คล้ายๆแยกสามทางนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันก็อาจจะมีปนบ้างนะครับ ถ้าเกิดเล่นสามทางเลยนะครับมันก็จะแยกขาดอิสระไปเลยนะครับอันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับก็มีหลายท่านนะครับถามกันมาว่า ปีมันใช้ร่วมกันได้ไหมนะครับทำไมไฟมันวิ่งพร้อมกันเลยนะครับเปิดทีเดียวเลยไหมนะครับอันนี้ผมต่อแค่สัญญาณ input ให้ไฟมันวิ่งเฉยๆนะครับผมไม่ได้ต่อ output ออกไปหา power นะครับนี่ต่อแบบนี้นะครับ นี่นะนี่สมมุติว่า เนี่ยผมลิงก์ลิงก์สัญญาณที่มาจากเครื่องเล่นเราอะครับนี่ คือ ซี ดี กับ ซี ดี ซี ดี แบบแจ็คแบบนี้กับ ซี ดี แจ็คแบบนี้มันถึงกันนะครับ ผมก็ต่อลิงก์ไปหาอีกตัวหนึ่งนี่นะครับ ลิงก์ไปเรื่อยๆนะครับครบ นะครับสัญญาณ output ผมไม่ได้ต่อเห็นไหมนะครับมันก็ไม่มีเสียงออกมันก็ออกแค่เสียงเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวนะ เนี่ยนี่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 มันวิ่งแล้วนะครับ ผมก็เร่งตัวนี้ นี่เร่งตัวนี้ เร่ง master ตัวนี้ อ่าตัวนี้ สายไม่แน่นหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่นะครับ เนี่ยนะครับ อันนี้คือ สามสี่ตัวล่างเนี่ยผมไม่ได้ต่อเสียงนะครับต่อต่อแค่ตัวเดียว นะครับ อันนี้ สำหรับท่านที่สอบถามเข้ามานะครับเรื่องนี้นะครับ <laughs> ผมตอบแบบนี้นะครับผมไม่ได้ใช้ทีเดียว สามสี่ ตัวนะครับ อันนี้คือต่อให้มันวิ่งดูสวยแค่นั้นเองนะครับ อ่ะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าหากสนใจอะไรนะครับข้องใจตรงไหนนะครับ <laughs> อย่าพูดว่าข้องใจดิไม่ใช่นักเลง <laughs> ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด หก เจ็ด สองนะครับผมช่างสันก็ ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะครับสำหรับท่านที่สั่งของจากผมนะครับ หรือไม่ได้สั่งก็สอบถามได้นะครับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ
D J New Intro Remix. D J New Intro Remix. D J New Intro Remix. D J New Intro Remix.